มาแล้วครับตัวเดียววันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์ Mister han wang ball นะครับมาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับศึกทวงศักดิ์ศรีที่ปืนใหญ่ต้องเอาคืนส่วนสาลิกาดงต้องการแต้มเพื่อจบอันดับท็อปไฟว์ครับในคู่ของอาร์เซนอลพบกับทางนิวคาสเซิลนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยพวกเขาฟอร์มสะดุดนะครับชนะแค่นัดเดียวจาก 6 เกมหลังครับเจอกับทีมเยือนนัดนี้พวกเขาเคยเอาชนะอาร์เซนอลมาก่อนแล้วถึง 3 ครั้งรวดนะครับสาลิกานี่กำลังมาแรงเลยครับเก็บ 22 แต้มจาก 10 นัดหลังสุดนะครับเกมเยือน 6 นัดหลังแพ้ไปถึง 3 แต่ว่านัดเยือนนัดสุดท้ายของพวกเขาของฤดูกาลเนี่ยมีดีไม่แพ้มาถึง 6 ปีติดนะครับ 4 นัดหลังสุดของซีซั่นนอกบ้านเนี่ยก็ชนะได้ถึง 3 นัดและเป็นการชนะในทุกนัดที่เยือนทีมจากทางลอนดอนด้วยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในบ้านดีก็จริงนะครับแต่มักจะหลุดฟอร์มเป๋นะครับนิวคาสเซิลเองเกมรุกจัดจ้านถ้าขึ้นนำก่อนมีลุ้นจบเสมอได้เลยครับเกมนี้น่าจะมีการเปิดกันแลกอย่างแน่นอนครับแต่ฝั่งของสาลิกาเองอาจจะสามารถเก็บแต้มกลับบ้านไปได้ในเกมนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมองวันนี้แล้วขอเชียร์ทางฝั่งของอาคันตุกะเปิดหน้าชัดขนาดนี้นิวคาสเซิลเลยครับสาลิกาดงครับมีดีจะพอบุกมาหยิบแต้มเสมอได้ที่2-2 หรือว่าอาจจะเซอร์ไพรส์เบียดชนะได้เลยครับ